อันนี้ต้นกล้าของ พริก ลักกี้ฮอตตระกูลฮอตเนาะ ตระกูลฮอตซูเปอร์ฮอตลักกี้ฮอตเรดฮอต เกรดฮอต เดี๋ยวจะย้ายต้นกล้า ย้ายมันโตเร็วๆ ช่วงนี้กำลังอุ่น อุณหภูมิวันนี้นะถ้าช่วงสายๆเนี่ยก็ประมาณ 15-16 แต่ก็ยังหนาวอยู่นะกลางคืนก็ยังหนาวอยู่0องศา0องศา1องศา2วันก่อนอ่ะ-3ต้นกล้าก็โอเคนะ เดี๋ยวเขย่าดินกัน เขย่าดินออกนิดนึง น่าจะได้ประมาณ100ต้นกล้าแล้วมั้ง จะใช้แค่ถาดเดียว ถาดนี้มันมี50หลุม จะใส่จุดละ2ต้นกล้าก่อน เลือกเอาที่แบบโอเคสมบูรณ์ ถ้ามันเสร็จนิดเสร็จหน่อยก็อาจจะกระบอกละ3ต้นกล้าก็ได้ ใส่3ไป กันมันตาย ค่ะวันนี้ดูพริกลักกี้ฮอตเนาะ บริษัทซีดไลน์เม็ดมันจะคล้ายๆกับซูเปอร์ฮอต ประเภทตระกูลฮอตความเผ็ดใกล้เคียงกัน ความดกก็โอเคเป็นพันธุ์ผสม ตระกูลฮอตก็จะมี ของซีดไลน์ก็จะมีลักกี้ฮอตเกรดฮอต แล้วก็เรดฮอต เนี่ยวันนี้ ความเผ็ดก็ใกล้เคียงกับซูเปอร์ฮอต เม็ดพริกก็เหมือนกันสีเหมือนกัน ใกล้เคียง สีก่อนจะสุก แล้วก็สีแดง เหมือนกันเหมือนกับซูเปอร์ฮอต เคยปลูกเมื่อ2 ปีก่อนเนาะ แล้วทีนี้ปีนี้ก็ลองมาปลูกใหม่แล้วสังเกตว่า มันรสชาติมันจะโอเคไหม เม็ดพริกคล้ายกันเลยคล้ายคลึงกันเลยกับซูเปอร์ฮอต อันนี้เป็นพริกชุดที่2นะ พอมันล้มปุ๊บจะมีกิ่งมาใหม่ เสร็จแล้วก็จะมี เม็ดพริกออกมา นี่ เก็บประมาณเดือน10อันนี้เป็นพริกชุดแรก สีสวย เดี๋ยวจะทำพริกแห้งด้วย เพราะว่าขายแต่ซูเปอร์ฮอตเนาะ พริกนี้ก็จะทำพริกแห้ง มีความดก ดกมาก อันนี้เป็นกะเหรี่ยงปลูกขั้น พอดีลัคกี้ฮอตหมดแค่นี้ ตรงนี้ก็จะเป็นซูเปอร์ฮอต เห็นไหมเม็ดพริกไม่ต่างกันเลย อันนี้ซูเปอร์ฮอต ค่ะเย็นนี้เก็บพริกลัคกี้ฮอตเนาะ พอดีฝนเพิ่งหยุดวันนี้ ช่วงเช้าก็เก็บซูเปอร์ฮอต อันนี้มาเก็บลัคกี้ฮอต เดี๋ยวจะให้ดูเม็ดของไอ้ลัคกี้ฮอตเนาะ เม็ดเขียวแล้วก็เม็ดแดง ไม่ต่างกันหรอกจากซูเปอร์ฮอต ไม่ต่างกันเลย ค่ะเดี๋ยวเก็บเทียบกันเนาะ อันนี้เป็นซูเปอร์ฮอตนะ ซูเปอร์ฮอต ซูเปอร์ฮอตจะอยู่ขวามือ อันนี้ซ้ายมือเป็นของลัคกี้ฮอต อันนี้เป็นซูเปอร์ฮอต มา เอาหล่นแล้ว เอาเทียบเป็นนี่ดีกว่า ที่มีใบเนี่ยเป็นซูเปอร์ฮอต ไม่ต่างกัน ไม่ต่างกันเลย ใกล้เคียง เป็นพริกขี้หนูพันธุ์ผสมเหมือนกัน ช่วงเย็นจะยุงเยอะๆต้องพกพาเนี่ย ยากันยุงติดกาย ที่เมืองไทยก็มีโฆษณาขายนะว่านำเข้าจากญี่ปุ่นเคยเห็น ในรายการทีวี อันนี้ดีนะ ยากันยุงอยู่ตรงนี้มันก็ยุงก็จะไม่เข้ามาใกล้ มันก็ดีแบบนึง ใช้สเปรย์พ่นบางทีนะกลิ่นมันหายมันก็มา ช่วงเย็นเนี่ยโอ้ยิ่งเยอะกับ6 โมงเย็นเนี่ยยุงลายญี่ปุ่น ยิ่งอยู่กอไผ่ด้วย ยุงเลยเยอะ
ของเพื่อนแกมานั่งตามใส่ แค่ครึ่งโลแล้วก็ โลใส่ครึ่งโลใส่อาพริก ทีนี้แกขาย
พี่นี้น่าจะปลูกสอนแดงนะเราดูแล้วเม็ดพริกที่เราทำที่ทำแกแบบลูกโดดเลยนะ ก็เผ็ดดีเหมือนกัน พริกพันธุ์ที่เราปลูกเนี่ยแหละ ตัวเองบางทีปลูกพริกในญี่ปุ่นนะมันขึ้นอยู่กับอากาศนะ อากาศไม่ดีนี่ก็ มีความชื้นเยอะฝนตกเยอะนี่ รสชาติของพริกก็ไม่ค่อยเผ็ด ถ้าแห้งแล้งไม่ค่อยมีฝน
ที่วันนั้นที่เราชิมของตัวเองวันนั้นยังไม่เผ็ด
มันมีฝน ค่ะวันนี้เก็บพริกลักกี้ฮอทต่อเมื่อวานเก็บมันมืดค่ำก่อนได้5 โลครึ่งเมื่อวานเนี่ย ปีนี้ค่อนข้างจะโชคดีพายุยังไม่เข้า ต้นพริกก็เลยตั้งตรงนะ ค่อนข้างจะโชคดี มีแต่ฝน พายุอย่ามาเลยถ้ามาปุ๊บเนี่ยทั้งฝนทั้งลมเนี่ยโอ้โหตรงนี้ไม่เป็นอย่างนี้หรอกเนี่ยตั้งตรง เก็บง่ายเก็บง่ายกับที่ล้ม